สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนครับผม นี่พบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินก้อยต้มแห้งพี่น้อง ต้มเปื่อยๆนี่ ปากหนามเอ็นแก้วพี่น้อง เอามาก้อยขมๆ กินกับผักหลายๆนี่ ผักกาดหินนำ บักแตง บักถั่ว ผักโหระพาพี่น้อง ผักกะหล่ำนำ ลูกโดด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาพี่น้องมา พาพี่น้องมากินก้อย ก้อยต้มเปื่อย ก้อยขมๆนี่ ต้มเปื่อยๆพี่น้อง เอามาก้อยขมๆนี่ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ย เบิ่งเอ็นแก้วเนี่ย ปากหนามนำพี่น้อง ตอนปากหนาม มา แซ่บๆ บ่าวบ้านนา ซดเลยพี่น้อง <laughs> ขมอ่ำหล่ำ เข้าท่าพี่น้อง ต้มเปื่อยๆแล้วมาก้อย ก้อยแบบขมอ่ำหล่ำเลย เอ็นแก้วเนี่ย โหระพางาม เปื่อยๆกินง่ายๆพี่น้อง เข้าท่าคุณน่ะ ม้ามเลยพี่น้อง โอ้ย ขออนุญาตใช้มือ ตอนม้ามเนี่ย ปากหนามนำ ม้ามมัน มัน รวมทุกอย่างพี่น้องเนี่ย เครื่องในเนี่ย ตับ ม้าม เอ็นกอก เอ็นแก้ว ก้อยขมๆ เอ็นแก้วพี่น้อง แบบเปื่อยๆเลย เอ็นพอดีครับ ยังยำกรุบๆอยู่นะน้อง เข้าท่าครับ ครับ ก้อยเนื้อเปื่อยๆ ปากหนามนำ แกงมันบาน บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อพี่น้องแนวนี้ ต้มเปื่อยๆ แล้วมาก้อย เข้าท่าครับ เนื้อติดมันกอกเอ็นแน่ อันปากหนามนำ ไส้ปอด โอ้ ทุกอย่างเลย เอามาก้อย ก้อยขมพี่น้อง เข้าท่าขนาด กินกับผักกันได้ แซ่บๆ เข้ากัน ลูกโดดลอยอังลางเริงอยู่ <laughs> เด็ดหลายพี่น้อง เปื่อยๆ แล้วกินง่ายกินแซ่บพี่น้อง มาก้อยต้มตอนใหญ่เปื่อยๆ พี่น้อง สุดยอดครับพี่น้อง ต้มเปื่อยเนื้อแห้ง ต้มเปื่อยๆ เอามาก้อยพี่น้อง ก้อยขม แซ่บๆ เลยเนี่ย กินกับผักหลาย บักแตง บักถั่ว โหระพานำ จัดมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากจังหน่อย พี่น้องฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ แชนแนล นำเด้อครับผม ขอบพระคุณพี่น้องเบิดสู่หม่องสู่บ่อนครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวบ้านนาครับผม ถ้าบ่าวบ้านนากินบ่มักกินบ่สุภาพ กราบขอโทษขออภัยนำคือเก่าครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบ้านนาขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ